สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนศัพท์จากข่าว ข่าวนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับการกระตุ้นของรัฐบาลให้ใช้จ่ายนะครับ ขึ้นต้นว่า stimulating consumer spending แปลโดยรวมก็คือกระตุ้นนะครับให้ผู้ซื้อหรือผู้บริโภคเนี่ยได้ใช้จ่ายนะครับ consumer consumer ผู้บริโภคหรือผู้ซื้อ หรืออีกคำก็คือ buyer นะครับ buyer ผู้ซื้อ spending spending การใช้จ่าย tally tally อันนี้แปลว่าตรงกันหรือตรวจนับนะครับ register register ลงทะเบียน หรือแสดง retail stores retail stores ร้านค้าปลีก ถ้า retail price retail price ราคาปลีก stall stall แผงขายของ หรือห้องเล็กๆ vendor vendor ผู้ขาย ผู้ขาย หรือ seller seller beverage beverage เครื่องดื่ม เครื่องดื่ม คำที่เราคุ้นเคยก็คือ drink drink drinking drink แปลว่าดื่ม drinking ก็คือเครื่องดื่ม proportion proportion สัดส่วน participating participating มีส่วนร่วม หรือร่วมมือ อย่างเช่น participating stores cumulative cumulative ที่เพิ่มมากขึ้น purchase purchase ตัวนี้แปลความหมายเดียวกับคำว่า buy แปลว่าซื้อ Specify specify กำหนด หรือระบุ คำที่มีความหมายคล้ายก็คือ indicate indicate duration duration เวลา หรือช่วงเวลา Stimulate stimulate กระตุ้น Sentiment sentiment อารมณ์ หรือความรู้สึก Stipulate stipulate คล้ายๆกับ stimulate นะครับ แต่ตัวนี้แปลว่ากำหนดเงื่อนไข stipulate Registrant registrant อันนี้แปลว่าผู้ลงทะเบียน Possibility possibility สิ่งที่เป็นไปได้ สิ่งที่เป็นไปได้ ผมมีตัวอย่างนะครับ เป็นประโยคง่ายๆ The government looks for a way to stimulate public spending. The government looks for a way to stimulate public spending. อันนี้ความหมายก็คือว่ารัฐบาลเนี่ยหาวิธีกระตุ้นให้มีการใช้จ่ายนะครับ ก็คือให้ประชาชนเนี่ยได้ใช้จ่ายโดยวิธีอย่างที่เราเห็นนี่ก็คือเรื่องโครงการคนละครึ่งเอยหรือโครงการอะไรต่างๆนะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ At this time at this time both sellers and consumers are in trouble. At this time both sellers and consumers are in trouble. ก็แปลว่าในเวลานี้ทั้งผู้ขายนะคนขายและผู้บริโภคก็คือคนซื้อเนี่ยล้วนมีปัญหาคือคนขายขายของไม่ได้นะคนจะซื้อไม่มีเงินจะซื้อนะครับ ดังนั้นรัฐบาลก็เลยหาวิธีอยู่ตอนนี้ ซึ่งก็ออกมาแล้วเป็นระยะระยะนะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจแล้วก็นักเรียนนักศึกษานะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ